สวัสดี พี่น้องมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านวันนี้มาแกะกล่องนะครับรีวิว TADA X Pro AB สามร้อย นะครับผมสั่งจาก ไซส์ละนี่ ใน Shopee เนาะ เอส อาร์ Sound ก็ลองดู ลองดู
เป็นอะไรเนาะเปิดกล่องกันทีนะครับพี่น้องครับ แกะห้องกันเลยตอนนี้นี่สั่งวันจันทร์ฮะส่งของมาส่งวันพฤหัสก็ประมาณประมาณสามวันดูข้างในว่า เป็นยังไงบ้างเนาะเปิดดิ อ่าเอาไปยัง
แกะกล่องของจริงนะฮะผมเพิ่งเปิดผมส่งเพิ่งไปเมื่อกี้ผมเปิดเลย นี่ มีฝาปิดนี้ อ๋อเป็นไม้ ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ นี่ฮะ กันกระแทกกันกระแทกเป็นไง ก็ มีเป็นโฟมนุ่มๆเนาะ เดี๋ยวหมุนก่อน มาแล้ว โอ้ เป็นรุ่น หน้าดำนะฮะนี่ผมสั่งหน้าน้ำเงินไปนะเป็นสีน้ำเงินนะผมก็ไม่รู้มันต่างกันยังไงนะ แต่ตัวนี้ก็โอ้โห หนักเอาการนะฮะนี่แกะกล่องมาพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มาแล้ว ใหม่กิ๊บนะฮะออกจากกล่องแน่นอน เดี๋ยว ดูกันเลย มีอะไรบ้างนะฮะ เอ บี สามร้อยของเรา มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ใหม่กิ๊บ เพราะเพิ่งออกจากกล่องนะฮะ เดี๋ยวดูข้างหน้าหน่อยดูข้างหน้าหน่อย ไม่ต้องกลัวฮะ คนส่งดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่า ในกล่องบุอย่างดี
โอ้เอาการนะ อืมผมก็ไม่ดูสเปคมันโอ้โหยอด โอ้ ผมได้มาในราคา เท่าไหร่เนี่ยสองพัน ได้มาในราคาสองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยเก้าสิบเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะอืม แจ่มนะแจ่มนะ
หน้านะ อ่าเดี๋ยวดูรอบๆตัวเครื่องรอบๆเครื่อง ใหม่ ใหม่ๆได้ไงเพิ่งแกะเลยนี่ สายเสยใหม่กิ๊บข้างหลัง หลังก็มี เปคคอนเนาะเออสายลำโพงมีให้ก็ดีนะผมก็ไม่รู้เรียกอะไรแล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาตัดคำทีอ่ะ มีสเปคคอนเออคอมทีด้วย มี มีระบบปิดก็เป็น ปกติเนาะแล้วก็เป็นซับเป็นบูฟเฟอร์เป็น low cut เสียงกลางแหลมนะฮะอ่าทั้งสองข้างแล้วแต่ว่าเราเลือกใช้ ไม่ใช้ก็เลือกปิดไว้นี่ ความถี่ก็สักร้อยเฮิร์ตซ์แน่ โอ้แจม TADA สามร้อย